กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทศบาลพบประชาชนครับ กับหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนเทศบาลนะครับดำเนินรายการ ตรงนี้อยู่ด้วยกัน หนึ่งชั่วโมงเต็มครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกานะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาฟังข่าวสารติดตามข้อมูลดีๆนะครับจากทางเทศบาลตำบลโคก หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับสลับปรับเปลี่ยนกับผลงานเพลงเพราะๆที่นำมาเปิดคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับผู้ คุณผู้ฟังที่ติดตามนะครับทั้ง ทั้งทางสถานีวิทยุชุมชนคนรักบ้านโคก เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ ผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube และเพจ Facebook ข่าวสารบ้านเรานะครับนำสื่อสารข่าวผ่านหลายช่องทางเพื่อให้ เข้าถึงพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านทุกคนทุกกลุ่มทุกเป้าหมายนะครับ หวังว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านทั้ง ที่ฟังทางสถานีวิทยุและทั้งที่ติดตามทางช่อง YouTube ออนไลน์ทางโลกโซเชียลต่างๆนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ และวันนี้ในส่วนของเทศบาลตำบลโคกเรามีข่าวสารที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังดังนี้นะครับเอ่อพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ นะครับวันต้นไม้ประจำปีของชาติซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านโคกนะครับนำโดยท่านปลัดเทศบาลท่านศักดาวงศ์นามใหม่ นะครับปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี ได้นำทีมงานนะครับข้าราชการและพนักงาน เชิญชวนร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้นะครับก็จะมีต้นฝ้ายคำนะครับต้นดอกเหลืองๆนะครับที่มีอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าสภ.บ้านโคกนะครับ ทางเทศบาลตำบลโคกก็จะดำเนินการปลูกเพิ่มเติมนะครับเนื่องในวันกิจกรรม นะครับเป็นกิจกรรมที่จะดำเนินการในวันต้นไม้ประจำปีของชาตินี่แหละนะครับบริเวณถนน สายนะครับหน้ากศน.ศาลปู่ตาหมวกคำนะครับศาลเจ้าปู่ตาหมวกคำ เมื่อวานเองทาง หัวหน้าสำนักปลัดนะครับหัวหน้าจารุวัฒน์พรหมทัศน์นะครับได้นำทีมงาน คนงานนะครับ คนงานออกเตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ในวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็ ขอเชิญชวนก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับ ทางเทศบาลเองก็จะปลูกบริเวณ อาคารสำนักงานนะครับด้านหน้าแล้วก็ศาลเจ้าปู่ตาหมวกคำนะครับแล้วก็ถนนสายกศนนะครับตรงไหนที่มันปลูกได้พื้นที่มันว่างอยู่ก็จะปลูกต้นฝ้ายคำนะครับฝ้ายคำ ฝ้ายคำก็จะเป็นต้นสูงๆอยู่นะครับสูงอยู่ดอกสีเหลืองๆ ดอกสวยดีนะครับดอกสวยดีเหมือน เหมือนที่อยู่หน้าอำเภอนั่นแหละนะครับหน้าอำเภอ หน้า โรงพัก นะครับ สวยมากนะครับ แล้วใบพอถึงช่วงที่บานดอกเนี่ยนะครับ ใบจะไม่มีนะครับใบจะไม่มีมีแต่ดอก สีเหลืองอลามเลยนะครับแล้วก็ปลูกง่ายนะครับแค่ตัดกิ่งเสียบก็ขึ้นละนะครับตัดกิ่งแล้วก็เสียบได้เลยนะครับตอนที่มันยังสดๆอยู่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการ สร้าง สิ่งแวดล้อมนะครับของทางเทศบาลตำบลโคกให้ ให้น่าอยู่น่าดูน่ามองนะครับน่าอยู่น่าดูน่ามอง แล้วก็ให้ บ้านเรานะครับมี แหล่งท่องเที่ยวนะครับมีสถานที่ได้ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันบ้างก็อย่างน้อยก็เป็นการผ่อนคลายในเรื่องของการ ทำงานในแต่ละวันแต่ละคนแต่ละท่าน นะครับและนะครับกิจกรรมของทางเทศบาลตำบลบ้านโคก นะครับเนาะก็ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกิจกรรมต่างๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ เดี๋ยวให้ติดตามรับฟังกันนะครับในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับก็สลับกับการเปิดเพลงนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนั่นแหละนะครับที่ ต่อสู้ชีวิตกันอยู่ในช่วงนี้ นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับดูแล รักษาสุขภาพซึ่งกันและกันนะครับทั้งตนเองและ ครอบครัวนะครับเอาใจใส่กันดูแลกันนะครับทุกท่านทุกคนเดี๋ยวฟังเพลงสักครู่นะครับ